วันนี้นะครับผมจะออกมาเตือนภัยนะครับผมคนเลี้ยงบอนสีคนรักบอนสีนะครับไม่อยากเห็นบอนของคุณอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับเกิดจากอะไรนะครับในคลิปแล้วก็ท้ายคลิปมีคำตอบนะครับ ก็นะครับจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็นะครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้มีเวลาดูแลบอนสีเลยประมาณ เกือบอาทิตย์นะครับผมที่กลับบ้านมืดมากนะครับผมแล้วก็ มืดจริงๆนะครับแทบที่จะไม่ได้ดูแลนะครับก็มาวันนี้นะครับก็หยุดเต็มที่นะครับก็เออมีวันหยุดมาเข้าเช็คหน่อยนะครับปรากฏว่านะครับมีความผิดปกติกับบอนนะครับซึ่งผมสังเกตสังกานะครับผมใบค่อนข้างเหลืองเยอะมากนะครับส่วนกระถางหลักๆเลยอย่าง กระถางนกกระทาเนี่ยนะครับเขามีปัญหาแน่ๆนะครับเขาทิ้งใบเยอะมากนะครับใบเหลืองเยอะมากๆนะครับผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับเกิดจากอะไรหรืออาจจะเกิดจากขาดน้ำหรือเปล่าดินแห้งหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็มาตรวจสอบมาเช็คกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ใบเหลืองๆออกให้หมดนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมระหว่างผมเคลียร์ใบเหลืองๆเนี่ยผมก็เอามือเช็คนะครับนิ้วนะครับจิ้มดูดินดินก็ไม่ได้แห้งนะครับแต่ว่าซึ่งไม่รู้มันเกิดจากอะไรแน่นอนนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับผมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เตือนภัยนะครับส่วนใบที่ผมเด็ดมาเนี่ยผมจะเอาไปกองไว้กับเศษใบมะขามนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับกองหมักไว้นะครับผมถึงจะนำมาใช้กับเป็นปุ๋ยได้นะครับก็นะครับเราไปตรวจสอบในโรงเรือนกันนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเท่าที่สังเกตสังกานะครับในโรงเรือนก็ผิดปกตินะครับใบของผมนะครับเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นหลายกระถางมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนางไหมเอ่อชมพูอันดามันชายชนเนี่ยโอ้ผมเป็นหมดเลยนะครับผมเนี่ยม่านนางพิมพ์ก็เป็นนะครับผมแต่ว่าผมจะไปเล่านะครับให้ฟังนะครับแต่ขอเวลาเอาไปบำรุงก่อนนะครับ การบำรุงวันนี้นะครับผมก็จะใช้ฮอร์โมนไข่แล้วก็ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับช่วยเร่งเลยฟื้นฟูนะครับหลอดใหม่ขึ้นมาทันใจนะครับผมเพราะว่าเราเจอสภาพแบบนี้เราก็หดหู่ใจเนาะเออเราคนให้เรียบร้อยนะครับเราก็ถึงจะนำไปรดราดแบบนี้นะครับผมจะใช้สูตรนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่ามัน มันก็ไม่ไหวเนาะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะใช้เป็นฮอร์โมนไข่กับ เอ็ม ร้อย นะครับผมวันแรกส่วนที่เหลือนะครับให้อีกหกวันเนี่ยให้เราผสมเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเดียวนะครับหนึ่งฝาต่อน้ำห้าลิตรนะครับผมรดราดแบบนี้นะครับทุกเย็นหรือไม่ก็ทุกเช้าก็ได้นะครับผมแบบนี้นะครับนี่นะครับเพื่อที่จะเร่งการฟื้นฟูให้เขานะครับเพราะว่าดูแล้วก็ไม่อยากตัดใบทิ้งนะครับเดี๋ยวก็คงต้องลุ้นให้เขาแตกหลอดใหม่ขึ้นมานะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับหรือจะเกิดจากว่าน้ำแห้งหรือเปล่านะครับหรือเกิดจากว่า เชื้อราในดินหรือเปล่าผมกำลังติดตามอาการอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมลักษณะใบแต่ละใบก็คือเป็นจุดเป็นด่างๆแบบนี้เต็มเลยนะครับบางใบก็เปื่อยก็เน่านะครับผมตกใจมากๆนะครับใครรู้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกทีนะครับเกิดจากอะไรนะครับจะได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็หาวิธีป้องกันร่วมกันไปนะครับผมก็แอบตกใจนะครับวันนี้นะเออผมก็เออหดหู่นะครับที่เลี้ยงมากำลังงามๆนะครับดูดินางใหม่ใบนี้ก็ไปหมดเลยนะครับนี่นะครับโอ้เสียดายนะครับพูดพูดแล้วก็เศร้าใจนะครับลูกชายก็โอ้ยชายชนนะใบสวยๆนะครับดูเพื่อนๆดูดูเอาอะไรให้ดูนี่เห็นไหมนี่ดูขอบใบเขาก็ยังดำอ่ะเขาหูผมแบบอึ้งอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะผมไม่มีเวลาดูแลอาทิตย์หนึ่งคุณพระเลยนะครับตกใจเลยนะครับก็เตือนภัยแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆที่รักในบอนสีทุกคนเท่านี้นะครับผมใครมีอะไรก็คอมเมนต์บอกแนะนำได้นะครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอฝากไว้เท่านี้เลยนะครับฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะเอาเทคนิคเอาวิธีอะไรมาแชร์กันนะครับสำหรับคนเลี้ยงบอนสีทุกคนนะครับรวมด้วยช่วยกันรวมหัวรวมขันกันนะครับรับรองว่าบอนสีเรากลับมางามเหมือนเดิมนะครับส่วนสูตรบำรุงนะครับหาดูย้อนหลังได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย